สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทางช่องสาวหลงบ้านนา กับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้สลงกะสิได้ออกไปเมื่อไฮ่เมื่อนาคือเก่าเนาะ กะสิได้ย่างไปมื้อนี้หากะ สิได้ไล่งัวแหละออกไปพี่น้องเพราะว่าคันปล่อยเพิ่นไปเองเพิ่นก็สิไปตามใจเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ไปหาผากล้าพามุ้งเขาเนาะไปหากินก้าเขา กะสิได้อัน ออกไปก็ออกไปไถนาคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง กะแมนยูไทยบ่เป็นแต่กะได้สอยเพิ่นละเล็กละน้อยเนาะกะได้เฮียนหูไปให้แหละ ลังเถื่อเป็น <laughs> ลังเถื่อพ่อแม่สิได้สบายเนาะ สวยกันคนละไม้ละมือ แดดแต่เช้าแห้งอีหลีมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้สลงกะกำลังสิไปแล้วเนาะกะ ไปเนาะพี่น้อง บัดนี้ คันบ่ไล่เพิ่นออกไปกะเพิ่นมักออกไปทางลัดพี่น้อง ลัดใส่ถุงนาค่ะเพราะว่าช่วงนี้กะ เขาหว่านก้าเบิดแล้วเนาะ เพิ่นสิไปกินก้าเขา สิไปกินก้าแล้วก็ไปผ่าก้าเขาแหละพี่น้อง เขากะ สลงก็สิปล่อยให้ชุเพิ่นเข้านี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นป่าป่าป่าวิกเพิ่นลาย ปล่อยให้ชุเพิ่นเข้าไปในนี่แหละพี่น้อง แถวดอนนั่นนี่แหละใกล้เฮือน สาวแพนเนาะกะ พุ่นแหละสุเพิ่นก็สิ รอออกไปเมื่อหน้าพุ่นแหละเนาะพี่น้องบัดนี้สลงกะสิไปเมื่อหน้าต่อ ปากงัวแล้วสลงกะสิย่างไปเนาะบัดนี้ ย่างตามทางหั่นแหละพี่น้อง พอแห้งอยู่เผื่อสิฮอดเมื่อหน้าเดี๋ยวนี้ แดดจน ตะเวนจนส่องเลย ก้อนเมฆก็บ่มีเลยมื้อนี้พี่น้อง ขนาดย่างมาคราวเดียวนึงเหือยังไหลเลย ไปไทยนานจักสิซ้ำได้ ส่วนน้องชายเพิ่นก็ออกไปก่อนแล้วเนาะออกไปแต่เช้าๆสลงกะ ไล่งัวออก ตอนนี้กะย่างมาได้ครึ่งทางแล้วพี่น้อง กะพ่อกับแม่กะยังอยู่บ้านเนาะ แม่สลงเพิ่นหากะมาแตหาเห็ด สลงก็บ่ได้ไปดอก หนึ่งข้าว เห็ดกิน สลงเป็นคนอันหนึ่งข้าวเห็ดกินเนาะมื้อนี้ ส่วนแม่ไปหาเห็ดเรามาเรากะ สิแกงเห็ดเราต่อก็ได้บ่หลายดอก ก็บ่ได้อยู่กินน้ำซุเพิ่นสลงสิอัน พาออกมาสวยน้องหั่นแหละพี่น้อง มันแดด ถ้าเอาเห็ดสวยไปได้ก็แห้งเห็ดบ่ได้เนาะเพราะว่ามันแดดมันร้อน ฝนก็บ่ตกเลยช่วงนี้ ตอนนี้ก็หอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อยคักโอ้เมื่อไรใครย่อย มาหอดแล้วเพิ่นว่าน้องชายว่าบีไทยแตกว่ะเพิ่นลงไปไทยแต่แต่มันไทยบ่ได้เนาะตอนนี้เพิ่นเมื่อบ้านแล้วก็ ไปซื้อบีอีหยังหั้นแหละ มาแปลง <laughs> จะว่าเป็นน้ำสลงไทยเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง <laughs> บีไทยจนแตกเพราะว่า กะบ่ฮู้ว่าสิได้ไทยหรือบ่มื้อนี้เนาะถ้าแปลงแล้วไวกะคือสิได้ไทยถ้า แปลงบ่แล้วกะ น่าจะมื้อใหม่หรือว่าตอนแลงเนาะพี่น้อง ตอนนี้อุตส่าห์ย่างออกมาแต่เช้าพู้นพี่น้อง มีไทยแตกว่ะ พู้นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นแปลงแล้วพู้นแหละจังสิได้ลงไปไทยใหม่เนาะบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นก็ไทยได้ให้ที่ซองแล้วพี่น้อง สำหรับบางคนเพิ่นเว้าว่า เป็นหยังคือบ่เหยียบตามร่องไทยเนาะ คือต้องเหยียบเทิงไทยเพราะว่า มันงัดพี่น้อง และ ย่านแบบว่าไถนาห้ามเนาะสำหรับสะลงกับ บ่แพ้แฮงรถก็เลย งัดเอาพี่น้อง บางคนเพิ่นถามว่า ให้เหยียบตามก้อนขี้ไถพี่น้อง สะลงก็ เฮ็ดตามน้องบอกหั้นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็แม่นความอยู่ถ้าบ่งัดก็มันก็สิเจิดใต้เจิดเหนือคือกันเด้ ตะหม้องนี้ดินมันอยากแข็งเนาะมันก็เลยบ่อยากเข้าปานใด แต่ส่วนหลายก็เป็นดินทรายแหละพี่น้องมันพงฝนบ่ตก ให้หอมๆแบบนี้เพิ่นก็สิบ่ให้เซาลงไถดอกเนาะ เพราะว่าเพิ่นย้านอัน <laughs> คือว่าหั้นแหละย้านมันกลายคัน <laughs> ว้าวพอแล้ว ตอนนี้อยู่หน้าหลุมซุมเฮากะ ได้แปดไห่พี่น้องคาบเศร้าเนาะมื้อแลงกะเอาอีกน้องนะ สงสัยมื้ออื่นพู้นแหละแล้วพี่น้อง บัดนี้มันก็สิเที่ยงเลยเนาะเนาะให้อันน้องไทยลำให้น้อยหนึ่งสะลงเมื่อยแฮงตอนนี้ กะสิพากันขึ้นเที่ยงแหละบัดนี้แล้วให้นี่ ข้าวกะจักสิกินได้หรือบ่ได้พี่น้องขนาดเมื่อวานนี้ขึ้นไปตอนเที่ยง บ่อยากข้าวบ่อยากน้ำเมื่อยแฮง <laughs> มื้อนี้ก็คือสิประมาณนั้นเนาะ คันกินก็คือสิประมาณกับแกงเห็ดเพราะว่าแม่สะลงเราไปหาเห็ดมื้อเช้านี่ กะบัดนี้ซุมเฮากะสิได้ขึ้นเมื่อเที่ยงแหละพี่น้องตอนแลงก็จังสิลงมาสืบต่อเนาะกะไถนาคือเก่า คาดการณ์ว่ามื้ออื่นให้มันแล้วพี่น้อง แดดแฮงอะลิสะลงเมื่อย บ่เมื่อยดอกมื้อนี้พี่น้องตื่นมาเห็นอันได้ฮอดพันคนแล้วเนาะพันซับแล้วก็ ม่วนดีใจ ดีใจแฮงแฮงพี่น้อง กะในที่สุดก็มาฮอดมื้อนี้เนาะถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงกะขอให้ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อ กะสะลงกะ สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สุมเฮาสิได้ขึ้นเมื่อพักผ่อนแล้วเนาะตอนนี้กะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะลงกะสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาแน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวลง ตอนแรกกับไทยนาคือเก่าแหละพี่น้อง มืดพู้นแหละซุมเฮาสิเมื่อ ประมาณสองโมงซุมเฮาสิลงมาไทยเพราะว่าเขาสิลงมาไว้กับมันแดดโพดเนาะ พอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหมดทุกท่านเด้อที่ติดตามและรับชมสาวลงเป็นแห่งเสียกำลังใจให้สาวลงตลอดมา สาวลงกะดีใจแห้งๆมือนี้ <laughs> บ๊ายบาย